ฮะ เยอะ
เยอะอยู่ เยอะอยู่นะช่วยสนับสนุนได้อาจารย์เลย ช่วยสนับสนุน
สวัสดีจ้าทุกคน
เพราะอาจารย์ไลฟ์อยู่
คนตื่นธรรมสอง ใช่ ตอนนี้อยู่ Workpoint เดี๋ยวถ่ายรายการตอน 11:30 น.เมื่อกี้เจอ ช่องเมื่อกี้เจอคุณหม่ำแล้ว ทุกคนติดตามนะ เวลาอาจารย์ไลฟ์ช่องไหนเราดูด้วยว่าถ้าอาจารย์ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วย เพราะตอนนี้ช่องอาจารย์มี9ช่อง แล้วมันเดี๋ยวนี้มันเป้วบ่อยมันเป้วง่ายมาก มันเป้วแบบปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บมันเป้วเลยเพราะฉะนั้นติดตามทุกช่อง เท่าที่จะติดตามได้ เพราะฉะนั้นเห็นอาจารย์ไลฟ์สดกดดูก่อนเลยว่าติดตามหรือยังถ้ายังกดติดตามด้วย ใช่จ้าโต๊ะลุงหม่ำ ช่องรายการโต๊ะลุงหม่ำ เมื่อกี้เจอแล้ว เหมาโต๊ะเดียวเมื่อกี้เจอแล้วคุณหม่ำเข้ามาในห้องนี้เจอกันแล้วเมื่อกี้นี้ ติดตามไว้ครบอันนี้เป็นช่องที่2อีกที่เหลือเพิ่งสมัครยังไลฟ์สดไม่ได้ต้องรอให้ครบ1สัปดาห์ แต่ช่องที่ว่าอะไรคารวะอะไรนะคนตื่นธรรมนำพุทโธติดใจนั่น ไม่แน่ใจว่าใช้ได้วันไหน มันคือช่องที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันช่องที่9หรือเปล่าไม่แน่ใจ
หลายช่อง เราแบบนี้
แต่เดี๋ยวจะพยายามไล่ไปทีละช่องให้มันครบ ช่องที่9เดี๋ยวมันมีแค่9หรือ10วะไม่รู้ว่า1ถึง9ตอนนี้เดี๋ยว อัดรายการเสร็จจะไปนครปฐม
มหาวิทยาลัยอาชีวะ
วิทยาลัยอาชีวะนครปฐมไปบรรยาย ตอนบ่าย 2น่าจะเสร็จ 3:30 นเสร็จ 4 โมงโดนถ่ายรูป หลังจากนั้นจะเดินทางกลับไปบางนา อาจารย์จะไปดูรถกอล์ฟ
มีเป็นภูเขา
ไม่ได้ไลฟ์สดจ้ะ เราจำไว้เวลาไปออกรายการทีวีจะไลฟ์สดไม่ได้จำไว้ วันนี้มาอัดเทป รายการของลุงหม่ำลุงหม่ำ หม่ำโต๊ะเดียวโต๊ะเดียวหม่ำอะไรไม่รู้ ออกรายการพูดให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับอาจารย์ คืออะไรวะทุกวันนี้กูไม่เป็นธรรมชาติเหรอ กูงง มีอะไรที่กูเฟกด้วยเหรอมีอะไรที่กูแบบว่าไม่เป็นธรรมชาติด้วยเหรอ กินข้าวหรือยัง วีคที่แล้วคุณแพรรี่ก็มาใช่รายการเดียวกันนั่นแหละคุณแพรรี่ก็มาหาสมปองที่ไปออกคู่กันนั่นแหละ
กลับไปแล้วค่ะเมื่อเช้านี้ นานยัง
ห้ามพูดชื่อหนิงกับจูนในรายการนะคือใครอ่ะ รายการโต๊ะเดียวหม่ำโต๊ะเดียว ช่อง Workpoint แต่วันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รายการสดนะเป็นบันทึกเทป
100 คนอ่ะ ทั้งหมด100 คน เมื่อวานชนะ เมื่อวาน
ออกรายการกลัวอาจารย์เกรงครับแต่มั่นใจอาจารย์อยู่แล้วเดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่รายการแรกในชีวิตกูกูจะเก่งเพื่อกูออกมาทุกรายการแล้วมึงยังจะบอกว่ากูเก่งอีกเหรอ โอ้โห มึงก็สรรหามาพูดเนาะ ไอ้สันดาน แต่เห็นออกรายการกูเก่งเหมือนมึงติดตามกูวันแรกอะเนาะ
ได้หนูฟังค่ะ
เอาออกเอาเหล็กดัดฟันออกข้างล่างข้างเดียวข้างบนยังไม่ได้เอาออก เริ่มเอาออกแล้วแต่ข้างบนนะมันยัง หมอเอาข้างล่างออกแล้วหมอบอกว่าข้างล่างเอาออกเลยแล้วกันก็เลยเอาข้างล่างออกก่อน เดี๋ยวข้างบนมันยัง ใกล้แล้วอีกนิดเดียวจะชิดแล้ว แล้วก็ข้างนี้ เริ่มชิดแล้วอีกนิดเดียว ไม่รู้2 เดือนนี้จะทันหรือเปล่า ถ้าเข้าวัดเดือนตุลาจริงฟันไม่รู้จะยังไงเนี่ย คดีหมิ่นประมาทคดีแพ่ง เรียบร้อยแล้วก็ จบเรียบร้อยไม่มีอะไรก็ ถอนฟ้อง แล้ว ก็ตกลงกันที่อาจารย์ลงคลิปเมื่อวานก็เป็นคลิปยืนยัน ถ้าอาจารย์ลงคลิปเมื่อวานนี้ก็คือยืนยันว่าถอนฟ้อง ก็แลกกันเขาเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมว อาจารย์พูด แก้ไขให้ถูกต้องยกฟ้องเป็นถอนฟ้อง แล้วก็คุณด็อกเตอร์ท่านก็ถอนฟ้องให้ ก็จบไปคดี ก็ถือว่าเป็นการยอมความซึ่งกันและกัน ยอมความซึ่งกันและกันก็จบไปหนึ่งคดีอันนี้เป็นคดีแพ่ง ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็หนึ่งคดีจบเรียบร้อยแล้วแต่ มติศาลก็คือไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้ ก็คือไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้อีกจะพูดกันเฉพาะเรื่องของคดีแต่จะไม่พูดกันเรื่องอื่น จะไม่พูดกันถึงเรื่องคดีก็จะพูดกันเฉพาะเรื่องอื่น ทีนี้ก็จะเหลือคดีเดียว คดีเดียวที่เป็นคดีอาญา คดีของ ที่ทนายอนันตชัยไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ร้องทุกข์กล่าวโทษอันนี้ก็ต้องรอให้คดีสิ้นสุดต้องสิ้นสุดทั้งหมด ก็เหลือคดีเดียวก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวรอแค่ ชี้แจงกันไปชี้แจงกันมาก็เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะจบไปเพราะว่า ตามเหตุ ตอนนี้ก็เหลือแค่อันเดียวอันเดียว บวชแล้วไม่ได้บรรยายแล้วจ้ะ มหาเถระใช่จ้ะแต่ไม่เกี่ยวกับมหาเถระนะ อันนี้แค่กรรมการร้องทุกข์กล่าวโทษ เรากินกันอิ่มหรือยังเนาะ แหลม กินกันอิ่มหรือยัง กินกันอิ่มหรือยัง
กินอิ่มแล้ว
ออกไปข้างนอกหรือไม่ก็ไปห้องพักดีกว่าไหม